เจ้าเอ๋ยนี่แหละนะชีวิต อยากเพียงนิดอย่าละเมอเพ้อพร่ำบ่นก้าวต่อไป
วันนี้นะครับเราทำเพลงกันชื่อว่า Freedom นะครับ เป็นเพลงที่ผสมผสานนะครับแนวดนตรีไทยเดิม ขับเสภาแล้วก็มีดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ครับเรามาผสมผสานกันทำให้มันออกมาฟังง่ายที่สุดครับ เนื้อหาของเพลงก็จะเป็นแนวแบบว่าพูดถึงความอิสระไม่มีกรอบกั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ากับโจทย์ กับทางรายการที่แบบว่าต้องการให้มีการทดลองดนตรีอะไรใหม่ๆ
เอ่ยตัวของตัวมัวสะอื้นแม้อาจยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี แม้นจะหยุดยืนหลับ อยู่กับที่ หรือชีวีอาจเฉื่อยเหนื่อยเต็มทน
ปล่อยวันให้ผ่านไป just let it burn 'Cause วันนี้ gonna be my turn ก็เดินมาไกลเกินเลยจากวันนั้นแต่ไม่เคยคิดที่จะถึงความฝัน พยายามจะดูตัวเอง on my own ด้วยดียังต้อง stay in my zone Work hard you every day แต่ไม่ได้โชว์ก็ยังมีไฟแล้วก็พร้อมจะไปก็ลองมาทุกวิธี I really wanna get up Get it on my pain ชีวิตต้องรีบมาใช้ละ Here to up in the city ไปยังมีความหวังไม่เสียเวลากับพวกที่ hate we just do it now. Freedom of my mind This my time ให้ทำเมื่อใจต้องการฉันว่ามันคงดีคิดว่ายังจำได้ไม่ดีแต่ว่ามีแต่ว่ามีอย่าไปสนคำพูดใครไม่ว่า be และมีซีในสองมือไม่มีโชว์มีแต่ไฟแล้วก็ไฟลงไหลลงไหลกับคืนด้วยอะไรไม่ต้องสงสัยมีแต่ freedom on my mind ต้องจับไม่ this my life Hey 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 มันก็ดีบางที่ไม่ไหวอย่าไปคิดให้มากไป This is my soul, this is my life มองดูโลกที่หมุนไปถ้าไม่เอาจริงก็มายืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยผิดหวังแต่ไม่เคยคิดจะหนีเดินทางเพื่อหาคำตอบ
เกิดแล้วจงอยู่สู้ชีวิต เพื่อพิชิตหนทางสว่างใส แม่หมอกมืดมนรำไร จงก้าวถึงความวิไลในตัวตน
Hey
เจ้าเอ๋ยนี่แหละนะชีวิต อยากเพียงนิดอย่าละเมอเพ้อพร่ำบ่นก้าวต่อไปเยี่ยงอย่างอย่างอดทน สมกับค่าความเป็นคน คนถูกทาง
Of my mind This my time ได้ทำอย่างใจต้องการ ฉันว่ามันคงดี คิดว่าจะทำทำไมดีแต่ว่ามีแต่ว่ามีอย่าไปสนว่าพูดใคร ไม่ว่าจะปีแต่ไม่ซีในสองมือไม่มีช่องมีแต่ฟ้าแล้วก็ไฟลมไหลลมไหลขับเคลื่อนด้วยอะไรไม่ต้องสงสัยมีแต่ freedom of my mind ต้องรู้จักไหม this my life Hey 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 บางทีก็ดีบางทีไม่ไหวอย่าไปคิดให้มากไป This is my soul This is my life มองดูโลกที่หมุนไปจะไม่เอาจริงก็มายืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยผิดหวังแต่ไม่เคยคิดจะหนีเดินทางเพื่อหาคำตอบ
ไม่เคยคิดจะหนี
ที่มาของเพลงนี้ก็คือตอนแรกครับได้โจทย์มาว่าแบบอยากให้เป็นดนตรีทดลอง เราก็หาก่อนว่า เฮ้ยอยากให้ main เป็นอะไรดี ได้คำว่า Freedom มา ก็ดูว่าโอเคมันเป็นอิสระผมกับอาจารย์เจนะครับเลยขึ้นดนตรีขึ้นมาก่อน มีเนื้อร้อง แล้วก็มาดูว่าดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ Future Bass เนี่ยครับมันสามารถจะผสมผสานกับไทยเดิมยังไงได้บ้าง ที่เลือกขับเสภาเข้ามาผมคิดว่าคือดนดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ครับมันค่อนข้างจะสุดทางของดนตรีแนวหนึ่งใช่ไหมครับแล้วขับเสภาก็คือจะมีรูปแบบของเขาที่แบบว่าเขาต้องใช้เครื่องดนตรีอยู่ประมาณนึงแบบนึงอยู่ตลอด จริงๆ โครงสร้างของจังหวะอะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ดูแค่แบบว่า rhythmic ครับจังหวะที่มันโอเค สามารถที่จะขับเสภาลงไปได้นะครับแล้วก็ในโครงคอร์ดโครงอะไรเงี้ยครับ
จริงๆตัวอย่างของของบทเสภาที่แบงค์ได้เขียนขึ้นมาเนี่ยก็คือเนื้อร้องของน้องนั่นแหละเป็นแรปเป็นภาษาอังกฤษบ้างเป็นอะไรบ้างแล้วก็เป็นการพูดคุยระหว่างแบงค์กับน้องว่าน้องต้องการให้เพลงมันไปในทิศทางไหนไปในแนวไหนต้องการจะสื่อสารอะไรอะไรเงี้ยครับน้องก็บอกว่าผมต้องการที่จะบอกว่าชีวิตคนเราเกิดมาแล้วมัน มันต้องไม่อยู่กับที่มันต้องมุ่งไปเรื่อยๆมุ่งไปเรื่อยๆไปให้ถึงฝัน
พอรู้ว่าคุณแบงค์จะมาแจมผมก็เริ่มคิดถึงเครื่องดนตรีไทยที่แบบที่ที่พอจะมีอยู่ในคลังเสียงครับเช่นเสียงระนาดเสียงขิมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เสียงฉิ่งฉับเนี่ยก็เลยเริ่มเริ่มเลือกเสียงพวกนี้เข้ามาแล้วก็พยายามเล่น scale pentatonic ก็เลยหาช่องให้คุณแบงค์สามารถเข้ามาได้เทคนิคการดีไซน์เสียง synthesizer ครับในท่อนฮุกถ้าเราไปฟังดูมันจะเป็นเสียงคอร์ดที่หนาๆเสียงนั้นก็จะเป็นเสียงที่พิเศษมากนะครับแล้วก็มีเสียงเบสที่เป็นแนว trap เป็นแนวสำหรับฮิปฮอปเขาชอบใช้กันก็เอามาประยุกต์ใช้กับเพลงนี้ด้วยนะครับก็หลากหลายมากครับต้องลองไปฟังดูผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษนะครับเพราะว่าถามว่าเคยมีเกิดขึ้นไหมมันอาจจะมีคนเคยลองทำนะครับแต่ว่าผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ออกมาเป็นเพลงเหมือนกันแบบเพลงนี้นะก็มองว่าเพลงนี้มันมันไม่เคยได้ยินแบบมาก่อนครับเพลงแบบนี้
ถ้าเกิดจะมีไทยเดิมหรือจะมีเสภามาร่วมเนี่ยส่วนใหญ่จะจะเห็นแต่เพลงลูกทุ่งเพลงสตริงทั่วไปแต่นี้เป็นเพลงแรปซึ่งหาได้ยากมาก
จริงๆ ถ้า มันผสมกันได้หรือว่ามันมันเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ไงครับเกี่ยวกับบทเพลงพื้นบ้านหรือการขับเสภาอะไรเงี้ยครับมันทำให้เห็นว่าแบบจริงๆมันต่อยอดไปได้เรื่อยๆมันสามารถไปอยู่กับอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะมีขอบเขตมันอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยครับลองเอามาทำดูมันก็เฮ้ยจริงๆมันได้นะอยากให้ทั้งสองกลุ่มเลยอาจเป็นไทยเดิมหรือชอบฟังเพลงไทยเพลงอะไรอยู่แล้วครับแล้วก็ฟังฮิปฮอปอยู่แล้วเงี้ยอยากให้ลองฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพลงอะไรเงี้ย จริงๆมันเล่าเรื่องไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ ฝากด้วยครับ
เจ้าเอ๋ยนี่แหละนะชีวิตอยากเพียงนิดอย่าละเมอ